โอ้ไปหายาดีเนาะเทเหล่าแม่อาจารย์
โอ้สิเอาไว้ดองอยู่ดอก สิมาไว้ดองอยู่
ไปนะเพื่อห้าม ย่างไปทั้งผีเทศไปเก่งไป
เนาะ
สวน
สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เนี่ยพี่น้องเฮากับไปพัฒนาอยู่ครับพัฒนาแล้วก็เพราะว่าเออไปสวนสระตุลมตุลมมีสระอยู่สองบ่อครับพี่น้องครับมีสระอยู่สองบ่อบ่อละหนึ่งไร่ขุดไว้นะครับหลายปีแล้วครับบ่ได้กินแต่บ่มีปัญญากินเจ้าของครับแต่ว่าไอ้ไส้ของเพิ่นนี่เป็นเซียนแม่น้ำโขงนะครับเพิ่นบ่ย่านน้ำนะเพิ่นบ่ย่านน้ำแต่ว่าตุลมถามว่าเฮ็ดสระไว้เฮ็ดหยังเฮ็ดได้ไว้ เพื่อใช้ในการเกษตรครับ ปลูกผักปลูกหญ้าคดผักคดหญ้าไปนะครับพี่น้องครับแต่ว่าป่านี่ก็เป็นเป็นป่าธรรมชาตินะครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาสิไปครับขึ้นมาแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับบางคนว่าโอ้ยมือค่ำเป็นอย่างคือไปหาอยู่อันนี้เป็นวิถีชีวิตของพี่ของน้องที่ที่อยู่ในชนบทครับพี่น้องครับก็คือหนึ่งเมื่อสิบห้าค่ำเพิ่นสิบ่เฮ็ดเวียกหนักครับเฮ็ดแต่เวียกจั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 กพ่ออยู่นำเฮือนนำซ่านหาอยู่หากินมาจุนเจือครอบครัวแล้วครับพี่น้องครับแต่ การไปมื้อนี้นะครับกับมีติบเข่าไปนำนะครับได้กินข้าวปลา <laughs> นี่ดากตัวนี้ตัวนั้นก็มีอวนลากซึ่งลบเอ้คลิปแล้วครับเอ้ยไปลงแม่น้ำโขงแต่มื้อนี้เอาไปน้ำนิ่งครับพี่น้องครับมัน สิโซกสิมานจังใดกะแล้วแต่คำมันบ่มีนะแปลว่าคนกินครับในสระตุลมแต่ถ้ามันมีแล้วก็ ก็ถือว่าโอเคครับถ้ามันคนกินก็บ่ได้เป็นหยังครับบ่ได้ซีเรียสในเรื่องนี้นะครับก็แต่แต่บางเฮานี่อยู่ในสระในบ่อในน้ำเฮายังซื้อยังหามายังไปค้นคว้ามาเอามาก็เอาไปเอ็ดบุญนะครับเอาไปบริจาคโรคทาสแต่อันนี้คนกินนี่เฮาบ่ต้องหากะโอเคอยู่ครับ แต่ว่าอย่ากินหลายจงไว้ให้เจ้าของกินนะครับมื้อนี้ ไปเบิ่งบรรยากาศเลยครับพี่น้องครับ <laughs>
เอ้ยกินเหล้ากินยาน้ำกันเด้อให้โชคให้หมานเด้อ
ครับตอนนี้เขากลับมาฮอดสะฮอด
เออ
บอลแล้วครับ <laughs> โอ้โหแล้วครับมีมื้อนี้มีของซาวมาพร้อมครับ เดี๋ยวต้องปิ้งนะครับมื้อนี้ได้ปิ้งได้แน่นอนครับ
อ่า
ครับบ่ได้ก็เป็นปลาทู่แล้วครับ <laughs> ดีละสะเฮาครับสะหน่วยนึงครับอีกหน่วยนึงอยู่ทางพุทธครับเฮาก็สิไปเบิ่งก่อนสิผ้า ผ้าไอ้ คนลากอวนนะครับไปเลาะเบิ่งกันนี่ครับเป็นกอกล้วยตู้ล่มครับ โอ้ยนะฮะกล้วยเต็มเลยครับ ไปย่างเลาะเบิ่งกันไป
แม่โอ้ยใจเย็นแม่ ห่วย
<laughs> โอ้ยนะครับนี่ พระเอกของเข้ามานี่ <laughs> มีตู้หนูมีตู้บุญครับ
มามา
ตอนเช้าได้กิน
แกมอง
กินมกหนู <laughs> ตอนเที่ยงสิกินปิ้งปลา โอ้พระเอกเข้าครับแพนด้าน้อย
โอ้พูดนะ แพนด้าน้อยมาแล้ว
โอ้ตัวพี่ก้อนตอนนู้นยางครับวันนี้ตัวพี่เอาตัวพี่ก้อนนี่
คอมึงเนี่ย เดี๋ยวจะกดให้
โอ้บ่ได้เอาพาดลุงลมมากิน นี่ครับสะอีกด้วยนึงครับพี่น้องครับ
แกน่ะได้
นี่ครับตอนนี้ก็กำลังสังเกตนะครับสังเกตว่า ปลาบนใดสิหลายครับ <laughs> นะครับ วันนี้เฮากะชักภาพของเฮากะมาพบกันโดยบังเอิญ ชักภาพน้อย น้องเพนด้า บอลมันบอลลายไกล
เอาตัวนี้ละ ฝามอยู่น้ำลึกพี่เลย
เลือกได้อันนี้ มันเลือกไปฮอดเครื่องกลางหันแล้วตื้นทั้งนั้น
เออว่าสิตื้นทางพุ่น
เออตื้นทั้งพุ่น ตาเลย ตาใส่กระตา ตาเลยไปเลยมีหูจะมีไปยังอยู่ผิดผิดมัน สาวเลยสาวของเราแกมันแกเราตีเนี่ย ไป สาวเลย
เอ๊ะ
ไปยัง
มันเลิกเลิกเลิกกี่บ่ดูบุญ
เลิกเลย
สาวของเราตีให้ ไปตีเข้าไปเลยตีตี หลายพูดเลย เออตีให้เราเข้าไปเลย ตัวนี้มันก็สอดเลย
มันสุดบ่ตัวนู้นฮอดบ่พุ่น
วาย ฮอดเลย
มองจังนี่
ไปเนื้อสาวไปแก้ขึ้นพุ่นเลยไปยัง
ฮะ
แก้ตื้นทั้งนั้นตื้นเฮ้ยทั้งนั้นตื้นเออ
แล้วแต่เจ้า
เรียกเต้นกันเลยแม่ เออแล้วดูเจ้า ตกไปเลย แก้ไปเลยเจ้า ปล่อยเลยปล่อยเลย ทุกคน แก้ไปเลยเจ้าเด้อ ทุกคน
เล่น
แก้โค้งเลยเด้อ อย่าปล่อยบดเลย
เขาสิเล่นน้ำ
อย่าเข้าอย่าเข้าลง ปลาตื่น
เล่น เล่นแต่เล่นอยู่ข้างพุ่นมองตื้น
เล่นแต่แม่มันไปสิให้ดิดิ บ่ย่านทำหดทัน
ปลามันมาด่าบอกปลามันก็ตื่นเลย
ลุงลุงลมบอกเล่นเลยอ๋อมันไล่มาพี่เนาะ
เดี๋ยวมันสิไล่มาอย่างพี่มันก็ตื่นมันก็ หอกเขาตีนตัวหมดเลย
ได้มาแต่เช้านี่วะ ว่า
เฮ้ยหยอดก็จะแถวอยู่นี่ แล้วเดี๋ยวพอสิ
กินข้าวง่ายเลยยังได้มาบอกให้นะ
เตาเลยเลย
กินข้าวง่ายแล้วจังได้มาบอก หรือมากินข้าวง่ายอยู่พี่
ไปใช้ได้พอ เมื่อเลยพอตัวหัน โอ้ ลงมาเลยแม่มึงบักนี่ ลงมาหื้อหญ้าเนี่ยออกบอลจะแก้ขึ้นนี่นะ มันเลิกดอกมันเห็นที่จะขึ้นมัน
มันมีหัวหมองสิยืนนี่
หนาว ลงน้ำมายาย
เสื้อขันลงหาเจ้าเท้าขึ้นมันขึ้นขึ้นไกลพุ่นเอาดึงขึ้น
ดึงได้เนาะ
โอ้ยหาหมองสิดึงก็
ดึงขึ้นต่ำ
เอาลงเอาขั้นลงต่ำๆซะหน่อยเห็นไหม
บ่มี
ดึงขึ้นเด้อดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลย ดึงตีมันเขาก็เออไปถึงนักปะนะ ป่าฮะ
ลุ้นครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรากับมาลุ้นค่ะเด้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 
นี่ปาก
เรือบี้เลยเด้ครับตอนนี้เรากับมาลุ้นนะครับพี่น้องครับ
เอามันมาใส่ตรงนี้
เออ ขอดเข้ามาขอดเข้ามา
ไหวมัน
แอบป่านี่หน่อยฮัน
ไหวมันก็ตีนม่วงเลย
โอ้เต้นลงแล้วขนาด ลูกบุญ
เมียง
มาเนี่ยเต้นลงนอกบุญ
ไหว มันก็เต้นเลย
นี่ปลายังไม่กินได้มั้ย อู้
โอ้เต้นเดี๋ยวได้บ่อยพี่
อย่าพอดึงไรหำลูกยังมันได้ไป เอาลูกขึ้นก่อน
เดี๋ยวสุดตีนขึ้นเทิงก่อน
มันผู้ยืนผู้อยู่นี่นะ โอ้ยคือทางมันมีทางยืนใส่เห
ไอเอาสู้เขาวักแสงเขาวักลุก
ขึ้นเทิงเลย
ไปเมื่อหันไอ้เมื่อกวดมองเด้กับบักแอมผ้า
ป้า
ผ้า
ขึ้นเทิงไรมันก็บ่ได้เนาะ
ผ้าหัวนั้นพอดี ผ้าไปเบิ้งตีนมองเป็นปีนบัดนี้ <laughs> วันนั้นจักตัวโอ้ย
โอ้ย เกมมองจะได้เกมมองกูจัก
คือ
ก็คือรูปและอยู่บุญ
อย่าพอดึงหลายมันจ้องให้มันดำมันก็ลุบเลย ลูกดึงบ่ทันเนาะ
เอาลูกคนนั้นเอาลูกไปเทิงสิ ลูกลูกหาลูกลูกลง
อย่าฟอดึงอย่าฟอดึงแต่บุตรพูดก่อน
ลูกบุญ ไปเบิ่งของกันนะ นะเฮ้ย เฮ้ยป้าป้าให้
ไปเอาไปเอาให้พ่อไปเลย
ป้าป้า บอกเลยหมด
ไปเลย ไม่จะได้ไปใส่เกือบลงไป โอ้เรา
โอ้เต้นออกไปแล้วป่า
เราบุญน้ำเก่ง
ของบอกมัน โอ้นักประดาไม่น่ามัน ยังบอก
โอ้โห
ฮะ
ขอนเฮ้ย
มาดา
อ้าว
โอ้ย ว่าผมมีขวดอยู่นี่
ครับพี่น้องครับ ตุลบกะมาซ่อมลอมมื้อนี้ <laughs> ซ่อมลอมคือเก่า <laughs> น้องแพนด้าว่าเจ้าของบ่อเพิ่นว่า <laughs> ว่าต้องเฮ็ดหยังเจ้าของบ่อว่า <laughs> ขี่พญา
ท้องบ่มาอยู่ท้อง บ่มาว่ะมันเป็นบ่มา
ไม่
แต่ก็คือว่า
เมื่อบ่เห็นมา
ก็
เบิ่นเมื่อแล้วบ่
เมื่อเลย
เมื่อไรเด้
เมื่อไปดุนแล้ว
บ่ แพนด้าเอารถมาตั้งห้าวะ
บ่
พี่จะเมื่อสั่นยาง อ๋อ
เมืองเจ้า
ว้าบ่ให้เมื่อเด้ย มาคนละเขต สิเมื่อนำกันได้จังได๋
คนละบ้านอีกที
เออคนละบ้านนี่พี่ไปเลย ทำไมปลาจะน้อยเลย ปลายังไง ปลาเนี่ยโอ้โหสองตัว
พี่น้องครับ กินแล้วมีแหง กินแล้วแก้หนาว กินแล้วนึก คึกอยู่สามวัน <laughs> นะครับสี่สิบดีกรี
หมอในเมืองก็หายาดีมากเจเหล่าในแม่จัน
โอ้สิเอาไว้ดองนี่ดอกครับพี่น้องครับอันนี้เป็นผลงานรอบที่หนึ่ง <laughs> ผลงานรอบที่หนึ่ง อุ้ยนะครับ <laughs> คนเบิ่งหนาวครับแต่ว่าคนแก่บ่หนาวเลย เพราะว่าเพิ่นมีแนวแก้ครับเป็นแนวแก้เพิ่น นะครับ
เสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวอย่างดี
ทุกมันยากอย่างดอ ปล่อยปิ้งครับเนี่ยอันนี้ก็ <laughs> เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากครับตุ้นมที่เฝ้าอยู่ครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับแนวแก้มครับวันนี้ครับ <coughs> ครับพี่น้องครับ เฮ็ดจังไดกินปลาคน
ตั้งแต่คนก็ได้มันจะปิ้งแล้ว
อยู่เฮือนทุนแล้ว
เออพูดแล้ว
ไปก้อย ปักก้อย
ก้อยก็ได้ปลาลุ่นแซ่บ ก้อยแซ่บก้อยแซ่บ
โอ้ยเลยจัน
ปลารุ่นนี้ต้องปิ้งกับบักทั่ว
เมื่อปิ้งมาแพนด้า
นักเนี้ย เดี๋ยวไปลักบักทั่วไปซื้อเลย
เฮ้ยจะถูก
อู้คุณเด้
ตัวไม่ไรหรอ ทั่วให้
จักแล้ว
ไว้เป็นดับทั่วของจับของจ้าง
จับอีกหยัง
ห่วย หลักที่ว่าหลัก นั่นเขาก็ว่าบนหลักโอ้ค่อยเนี่ย
ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องกันไปสวัสดีครับ มื้อนี้ก็โอ้ได้บรรยากาศครับมาหากินปูกินปลาครับมื้อค่ำครับพี่น้องครับ ครับพบกันใหม่คลิปหน้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตุลมพาเลาะในการเอ็ดคลิปแบบบ้านปันพีปันน้องเบิ้งครับสำหรับวันนี้ อยู่ดีกินหวานบ่ชาบนานขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
แรงสา
เสียงเพลงเล่ากันขนาดครับพี่น้องครับ
ได้ บ่ พ่อเนื้อ
<laughs> อันนี้กินอีหลีครับพี่น้องครับ
ให้หอมแก้มละมุน ก่อนสิออกจากบ้านไปหาสู่
ผักเข้ากับหาเอาน้ำสวนเท่านี้แหละครับเนี่ย
ต่องาน
ผักกระโดดน้ำ
ยามมื้อแลง
ผักชีหอมป้อม
ก็มาฮอดบ้าน
นี่ครับโอ้โห
นอ
ชาพู อีเลิศครับมะนาวกับ
ดบ้าน หอมสามมือ
แก้วครับ
หน้าตาหวา
ครับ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 พี่น้องครับ
น เออ
กินบ่เบิดครับ
เศร้ากะสองแรงกะสา